โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2569 แรม 7 ค่ำ เดือน 2 ปีมะเมีย ตรงกับวันเด็กแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้จะได้กลับมาทำงานเดิมๆที่คุ้นเคย การใช้ทักษะที่คุณถนัดทำให้งานออกมาสมบูรณ์แบบตามที่คาดหวัง บางคนต้องกลับไปแก้งานเก่าที่ทำเสร็จไปแล้ว แต่พบความผิดพลาด ได้กลับไปพบเพื่อนร่วมงานเก่า ก็มีความสุขดีไปอีกแบบ การเงิน ให้คุณรักษาความโปร่งใสในการจัดการเงิน อย่าใช้จ่ายโดยไม่ตรวจสอบรายละเอียด เพราะความประมาทเพียงเล็กน้อย อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ วันนี้เหมาะกับการชำระหนี้ ปรับบัญชี หรือทำงบการเงินให้ชัดเจน สิ่งที่คุณทำในตอนนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญของอนาคต หากทำได้ดี จะเห็นผลชัดเจนในอีกไม่นาน ความรักและครอบครัว ความรักวันนี้ผูกพันกับการพัฒนาตนเองสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสพบคนที่เข้ามา เพราะชื่นชมความเป็นตัวคุณ แต่ควรใช้เวลาเรียนรู้ก่อนสำหรับคนมีคู่ การให้พื้นที่และเคารพความเป็นส่วนตัว คือกุญแจสำคัญของความมั่นคง หากต่างฝ่ายต่างให้เกียรติ ความรักจะยิ่งแข็งแรง สีมงคล สีเขียว เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานเริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดเจน คุณอาจได้รับรางวัล คำชม หรือโอกาสพิเศษจากผู้ใหญ่ สิ่งที่เคยวางแผนไว้เริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น แต่การรักษามาตรฐานนั้นไม่ง่าย จงใช้ความพอใจเป็นแรงผลัก ไม่ใช่จุดหยุดนิ่ง เมื่อคุณทำด้วยใจที่เปิดกว้าง และพร้อมเรียนรู้ งานนี้จะกลายเป็นรากฐานของความมั่นคงในอนาคต การเงิน หากทำงานที่เกี่ยวกับท้องถนน การขนส่งคนต้องระมัดระวังให้มาก อย่าประมาทและใจร้อน เพราะอาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินจากอุบัติเหตุ หรือวันนี้ต้องจ่ายเงินซ่อมแซมยานพาหนะ ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค หรือให้ผู้อื่นยืมเงิน ความรักและครอบครัว ในวันนี้ความรักในชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านสู่ระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คนโสดจะได้รับแรงบันดาลใจในการเปิดรับความรักที่แท้จริง ในขณะที่คนมีคู่จะได้เรียนรู้การให้อภัย และปรับปรุงความสัมพันธ์เพื่อความร่วมมือที่แข็งแกร่ง ในแง่ของสุขภาพ คุณต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และการฝึกจิตใจให้สงบ ลดความเครียด และเสริมสร้างพลังชีวิตใหม่ให้กับตัวคุณเองด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินและมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความร่าเริง ร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล 3 นาฬิกา ถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้มีเกณฑ์ได้เริ่มธุรกิจเป็นของตนเองตามที่ฝันไว้ คุณมองการไกล และมักเป็นคนที่ถูกจับตามองในองค์กร เพราะมีแววที่จะประสบความสำเร็จเหนือคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงาน คุณกระตือรือร้นในการทำงานเป็นอย่างดี และมักจะทำได้ดี และสำเร็จสมดังคิด การเงิน วันนี้ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้มาจากโชค แต่จากความรอบคอบและการวางแผน คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงพัก หรือชะลอการลงทุน เพื่อเตรียมรับมือสิ่งใหญ่ที่กำลังจะมา จงใช้เวลานี้จัดการเรื่องภาษี หนี้สิน หรือสัญญาที่ค้างอยู่ เมื่อคุณพร้อมทางจิตใจ และมีแผนที่มั่นคง ผลตอบแทนระยะยาวจะคุ้มค่ากว่าที่คาดคิด ความรักและครอบครัว คู่รักจะมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกันในระยะเวลาสั้นๆ อาจจะด้วยเรื่องงาน หรือเหตุทะเลาะกันเล็กน้อยที่ไม่มีใครยอมใคร ส่วนคนโสด คุณมั่นใจมาก ดื้อรั้นมาก จนทำให้เสน่ห์ในตัวคุณหดหายไป ทางด้านครอบครัว ให้ระมัดระวังเด็กในบ้านจะซุกซนจนบาดเจ็บไว้ด้วย สีมงคล สีม่วง สีชมพู สีบานเย็น เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน เวลามงคล 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณมีความสามารถในการควบคุม ดูแลงานต่างๆให้สำเร็จลุล่วง ไม่หวั่นปัญหาที่เข้ามา พร้อมพุ่งชนเพื่อชัยชนะ การทำงานหนักและมุ่งมั่น เป็นประตูแห่งความสำเร็จของคุณในวันนี้ การเงิน ให้คุณมองเห็นโอกาส แม้ในสถานการณ์ที่ดูซับซ้อน คุณอาจพบทางแก้ปัญหาการเงิน ด้วยวิธีที่ไม่เคยลองมาก่อน การสื่อสารและการเจรจาจะเป็นตัวช่วยสำคัญ อย่าปล่อยให้ความลังเลทำให้เสียจังหวะ เพราะโอกาสที่ชัดเจนแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยนัก ความรักและครอบครัว ความรักยังอยู่ในช่วงทรงๆ หากมีคนคุยก็จะยังไม่มีความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ คนรัก ครอบครัว ที่มีเหตุระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้ วันนี้จะได้โอกาสเหมาะที่จะกลับมาทำความเข้าใจกัน รักกันดังเดิม ส่วนคนโสดก็ยังคงโสดต่อไป สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความรักมั่นคง และความช่วยเหลือดูแล ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความสง่างาม น่าเลื่อมใสศรัทธา เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้อย่ารวบเอาทุกอย่างมาทำเองคนเดียว คุณต้องหาหุ้นส่วนหรือเพื่อนคู่คิด ที่จะมาช่วยกันให้งานประสบความสำเร็จเร็วขึ้น และมั่นคงขึ้น บางครั้ง คุณก็ไม่อยากแบ่งผลประโยชน์กับใคร อยากจะได้เองทั้งหมด การเงิน คุณอาจได้รับข่าวดีด้านการเงินจากครอบครัว หรือมีคนในบ้านช่วยสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมทุน หรือการแบ่งปันทรัพย์สิน เงินทองวันนี้จะหมุนเวียนอย่างราบรื่น แม้จะมีภาระค่าใช้จ่ายบ้าง แต่รายได้ที่เข้ามาก็รองรับได้ หากคุณรู้จักเก็บและลงทุน การเงินจะมั่นคงระยะยาว ความรักและครอบครัว รักหวานชื่น มีความสุขสดใส คนโสดบางคนจะได้เจอกับรักแรกพบที่น่าประทับใจ คนมีครอบครัว มีความสุขจากเด็กในครอบครัว ลูกหลานเชื่อฟัง สุขภาพกายใจดี ที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะดีขึ้น สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วง เสริมความรัก ความเมตตา ปัญหาความรักและความสัมพันธ์คลี่คลาย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว และอำนาจ เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณมีความสามารถในการจัดการ โดยเฉพาะการจัดสรรทรัพยากร คุณอาจต้องรับผิดชอบเรื่องงบประมาณ หรือบริหารต้นทุนในโครงการสำคัญ จงใช้วิธีคิดแบบผู้ดูแล มากกว่าผู้สั่งการ เพราะการทำงานร่วมกับผู้อื่น ต้องอาศัยความเข้าใจมากกว่าอำนาจ หากคุณบริหารด้วยใจที่มั่นคง และมีเมตตา คุณจะได้รับทั้งผลลัพธ์ที่ดี และความไว้วางใจในระยะยาว การเงิน คุณยังใช้เงินอย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง ถึงขั้นสุรุ่ยสุร่าย เพราะเชื่อมั่นในความสามารถในการหาเงินของตนเอง ควรวางแผนให้ดี เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่วันนี้คุณยังมีโชคจากผู้อุปถัมภ์ที่คอยช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินอยู่ ความรักและครอบครัว คนโสด ในวันนี้มีเกณฑ์จะได้เจอความสัมพันธ์ที่ดูดีภายนอก แต่ซ่อนความไม่จริงใจอยู่เบื้องหลัง อย่ารีบตอบรับใครเพียงเพราะความเหงา ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คนมีคู่ ระวังความไม่สมดุลในการสื่อสาร ฝ่ายหนึ่งอาจรู้สึกว่าต้องปกปิดบางเรื่องเพื่อเลี่ยงการทะเลาะ แต่การเก็บไว้จะยิ่งทำให้ช่องว่างระหว่างกันขยาย ควรกลับมาคุยอย่างผู้ใหญ่ เพื่อคืนความไว้วางใจ สีมงคล สีเขียว เสริมความเมตตา ความสง่างาม และความราบรื่นในชีวิต ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมชัยชนะ ความอดทนมุ่งมั่น และความเข้มแข็งกระตือรือร้น เวลามงคล 12 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงาน เพราะเบื่อหน่ายงานที่ไม่ชอบ และอดทนทำมานานแล้ว บางคนจะเปลี่ยนที่ทำงาน แต่บางคนจะออกไปเปิดกิจการของตนเอง ถึงแม้จะเสี่ยง แต่คุณก็เลือกทางเดินของตนเองได้ การเงิน หวังเงินจากทางใดไว้ วันนี้อาจต้องอกหักผิดหวัง และไม่ควรให้ใครยืมเงิน แต่บางที คุณก็กระอักกระอ่วนที่ต้องปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ วันนี้หาเงินยาก การเงินติดขัด บางคนต้องแบกหน้าไปหยิบยืมจากผู้อื่น ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินทองไปกับเรื่องคนในครอบครัว ซื้อของให้คนรักหรือคนในครอบครัว ความรักแน่นแฟ้นมากขึ้น ส่วนคนโสดก็จะต้องใช้เงินเพื่อทุ่มเทในการสร้างความรัก สาวโสดจะสนใจคนกระเป๋าหนัก มากกว่าคนที่ไม่มีทรัพย์สิน แต่อย่างไรก็อย่าออกนอกหน้าจนเกินไป เพราะจะดูไม่งาม สีมงคล สีเขียว เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้งานไหนคุณก็ไม่พลาด คุณสามารถทำงานหลายอย่างได้พร้อมๆกัน ทั้งยังเป็นผลงานที่โดดเด่น และมีประสิทธิภาพอีกด้วย งานผู้บริหารคน บริหารทรัพยากร จะโดดเด่นเป็นพิเศษ บางคนจะได้รับผิดชอบหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้น ได้รับความไว้วางใจมากขึ้น การเงิน วันนี้จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือทางการเงินมาให้คุณ อาจมาในรูปแบบของการเข้าร่วมหุ้น หรือเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ การเงินไม่สะดุดติดขัด แต่ควรระวังความเอาแต่ใจ เชื่อมั่นในตนเองสูง อาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆในการทำเงินไปอย่างน่าเสียดายได้ ความรักและครอบครัว หากคุณได้พบกับผู้ที่สูงอายุกว่า แต่เป็นผู้มีฐานะทางสังคมสูงกว่าคุณ เข้ามาสนใจ มีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ ขอให้ลองเปิดใจดู ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว มีความสุข มีวินัย และเข้มงวดกับบุตรหลานมากขึ้น ผู้ใหญ่เพศชายจะให้โชค สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 6 นาฬิกา ถึง 7 นาฬิกา